ทำอะไรคะ
อ๋อลูกค้าสั่งเมนูลาบหมูครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่
รวนเนี้ยครับ
เนี้ยเหรอ
รวนรวนเนี้ยหมู ปรุงรสกันเลยครับ ปรุงรสนะครับ ผงชูรสนะครับใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเหมือนเดิม พริกผงครับหรือพริกป่น แล้วก็จะเป็นข้าวคั่ว น้ำปลาครับ น้ำมะนาว คนให้เข้ากันครับทีนี้ นะ กระเทียมสับข่าสับครับ ใส่ไปเลย หอมแขกครับ นี่ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะครับ ผักชีฝรั่งต้นหอมครับ ลาบหมูครับเสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานนะครับ ใส่ให้สวยงามครับ หอมโรย พริกกระเทียมโรยครับ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูลาบหมู น่าทานมากครับ